สวัสดีครับ ชาว LigerStoryTelling ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องขนลุกและตั้งคำถาม ถึงสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของเยติ หรือมนุษย์หิมะผู้ลึกลับแห่งเทือกเขาหิมาลัยไหมครับ ตำนานที่เล่าขานกันมานับร้อยปี ถึงสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ปกคลุมไปด้วยขนหนาตัวสูงใหญ่ เดินสองขา อาศัยอยู่ในป่าหิมะที่หนาวเหน็บ ว่ากันว่ามันคือปีศาจแห่งขุนเขา บ้างก็ว่าเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ในยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขนาดนี้ เยติยังคงเป็นแค่เรื่องเล่านิทานก่อนนอน หรือว่าแท้จริงแล้ว มันมีตัวตนอยู่จริงและคอยเฝ้ามองพวกเราจากเงามืดของยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดกาล วันนี้ LigerStoryTelling จะพาคุณดำดิ่งลงไปในความจริง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนานอันเก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก ไปค้นหาคำตอบร่วมกันว่า เยติคือสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว หรือเป็นเพียงผู้พิทักษ์ที่ถูกเข้าใจผิด และถูกลืมเลือนไปจากความทรงจำของผู้คน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับตำนานของเยติไปตลอดกาลเรื่องราวของเยติไม่ใช่แค่เรื่องเลวปรำปราของคนในท้องถิ่น แต่มันคือเรื่องราวที่สั่นสะเทือนวงการนักสำรวจ นักวิทยาศาสตร์ และนักผจญภัยมานานหลายทศวรรษ ตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 มีรายงานการพบเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ผิดปกติ ภาพถ่ายที่ไม่ชัดเจน และเรื่องเล่าปากต่อปากจากชาวเชอร์ปา ผู้ที่คุ้นเคยกับเทือกเขาหิมาลัยเป็นอย่างดี พวกเขาเล่าถึงมีโตกะ หรือมนุษย์หิมะผู้ทรงพลังที่อาศัยอยู่ในถ้ำลึกและป่าทึบที่มนุษย์ทั่วไปเข้าไม่ถึง ในทางกลับกันนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากมองว่าเยติเป็นเพียงตำนาน เป็นผลผลิตจากจินตนาการของผู้คน ความเข้าใจผิดในการระบุสัตว์ป่า หรือแม้กระทั่งเป็นอุบัติเหตุทางธรรมชาติ แต่ทำไมตำนานนี้ถึงได้ยืนยงคงกระพันมาได้ยาวนานขนาดนี้ทำไมผู้คนจำนวนมากยังคงเชื่อมั่นในตัวตนของมัน และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เยติต่างจากสิ่งมีชีวิตในตำนานอื่น ๆ ที่มีอยู่ทั่วโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของการสำรวจที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยปริศนาที่จะทำให้คุณต้องขบคิดตาม ลองจินตนาการถึงความหนาวเหน็บที่กัดกร่อนกระดูก ลมที่พัดหวีดหวิวราวเสียงกระซิบของวิญญาณ และความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งเทือกเขาหิมาลัย นี่คือบ้านของชาวเชอปา ผู้ที่เชื่อมั่นในตัวตนของเยติอย่างแรงกล้า พวกเขาไม่ได้มองว่าเยติเป็นแค่ปีศาจ แต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นผู้รักษาสมดุลของระบบนิเวศอันเปราะบางของหิมาลัย เรื่องเล่าจากหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในเนปาล ตาเชง เล่าว่าในช่วงฤดูหนาวที่หิมะตกหนัก จนการเดินทางเป็นไปได้ยาก มีชาวบ้านคนหนึ่งหลงทางในพายุหิมะ เขาเกือบจะแข็งตาย แต่แล้วก็มีเงาร่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น มันนำทางเข้าไปยังถ้ำที่กำบังลม และทิ้งอาหารไว้ให้ ก่อนจะหายตัวไปในความมืด ชาวบ้านคนนั้นรอดชีวิตมาได้ และเล่าเรื่องราวนี้ให้คนในหมู่บ้านฟัง พวกเขาเชื่อว่านั่นคือหมีโตกะ ผู้พิทักษ์ที่มาช่วยเหลือ นี่คือเรื่องเล่าที่แตกต่างจากที่เราเคยได้ยินมา สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มาจากปากต่อปากของนักผจญภัยชาวตะวันตก แต่มาจากผู้คนที่ใช้ชีวิตร่วมกับเทือกเขาแห่งนี้มานานหลายชั่วอายุคน ในทางกลับกัน ฝั่งของนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการกลับมองเรื่องราวเหล่านี้ด้วยความไม่เชื่อ พวกเขายืนกรานว่าสิ่งที่ชาวบ้านเห็นอาจจะเป็นเพียงหมีหิมาลัยที่เดินสองขาในบางครั้ง หรืออาจจะเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เข้าใจผิด หลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนยังไม่เคยถูกค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นซากศพ กระดูก หรือแม้กระทั่งเส้นผมที่สามารถตรวจสอบ DNA ได้อย่างแม่นยำ ทุกครั้งที่มีการอ้างว่าพบหลักฐาน มันกลับกลายเป็นเพียงการเข้าใจผิด หรือการปลอมแปลง ตัวอย่างเช่นในปี 1951 นักสำรวจชื่อดัง เอริก ชิปตัน ได้ถ่ายภาพรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนมนุษย์ แต่มีขนาดใหญ่กว่าปกติมาก ภาพนี้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นรอยเท้าของเยติจริงๆ สิ่งนี้ตอกย้ำความท้าทายในการพิสูจน์ตัวตนของสิ่งมีชีวิตลึกลับชนิดนี้ ความเชื่อปะทะกับวิทยาศาสตร์ ความศรัทธาปะทะกับเหตุผล นี่คือสมรภูมิทางความคิดที่ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในเรื่องของเยติ และสิ่งที่น่าสนใจคือ ความเชื่อในเรื่องของเยติไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงแคบๆ ของชาวเสือป่าเท่านั้น ในปี 1960 เซอร์เอ็ดมันด์ ฮิลลารี ผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์คนแรก ได้นำคณะสำรวจออกตามล่าหาเยติโดยเฉพาะ พวกเขาพบหลักฐานหลายอย่างที่น่าสนใจ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน สิ่งนี้ยิ่งทำให้ตำนานของเยติขยายวงกว้างไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในเนปาลและภูฏาน แต่ในหลาย ๆ วัฒนธรรมก็มีความเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดคล้ายมนุษย์ในป่าลึก เช่นบิ๊กฟุตในอเมริกาเหนือ หรือซัสควอชในแคนาดา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการบังเอิญ หรือเป็นสัญญาณว่ามีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เรายังไม่รู้จักอาศัยอยู่บนโลกนี้ คำถามเหล่านี้ยังคงไร้คำตอบ และยิ่งทำให้เรื่องราวของเยติเต็มไปด้วยเสน่ห์และความลึกลับที่ไม่มีวันจบสิ้น หนึ่งในข้อโต้แย้งที่แข็งแกร่งที่ขวางวิทยาศาสตร์คือ การเข้าใจผิด นักวิชาการเสนอว่าสิ่งที่ผู้คนเห็นอาจเป็นหมีสีน้ำตาลหิมาลัยที่เดินสองขา ซึ่งมีลักษณะคล้ายมนุษย์ เมื่อมองเห็นจากระยะไกล หรือในสภาพอากาศที่เลวร้าย นอกจากนี้ยังมีการพบว่าตัวอย่างเส้นผมที่อ้างว่าเป็นของเยติ เมื่อนำไปตรวจสอบ DNA ก็พบว่าเป็นของแพะหรือหมีทั่วไป สิ่งเหล่านี้ทำให้ความน่าเชื่อถือของตำนานเยติลดลงไปมากในสายตาของนักวิทยาศาสตร์ แต่ถึงกระนั้น ผู้ที่เชื่อในเยติก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งพวกเขาเห็นนั้นแตกต่างจากหมี พวกเขาระบุลักษณะเฉพาะของเยติที่ไม่เหมือนสัตว์ใด ๆ ที่เป็นที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นท่าเดิน รูปร่าง หรือเสียงร้องที่น่าสะพรึงกลัว นี่คือการปะทะกันของมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างหลักฐานที่จับต้องได้กับประสบการณ์ส่วนบุคคลที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการค้นพบที่น่าตกใจเกิดขึ้นในภูมิภาคหิมาลัย นั่นคือการค้นพบถ้ำขนาดมหึมา และระบบอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อนภายใต้น้ำแข็งที่หนาหลายเมตร ถ้ำเหล่านี้บางแห่งไม่เคยถูกมนุษย์ย่างกรายเข้าไปมาก่อน ทำให้เกิดคำถามว่า หากมีสิ่งมีชีวิตลึกลับอาศัยอยู่บนโลกนี้ พวกมันอาจจะอาศัยอยู่ในสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปถึงก็เป็นได้ การค้นพบเหล่านี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าเยติมีอยู่จริง แต่เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ถูกค้นพบ อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงและห่างไกลจากความเจริญของมนุษย์ การที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริง แต่มันหมายความว่าเรายังค้นหาไม่พบ หรือยังไม่มีเทคโนโลยีที่เพียงพอที่จะค้นพบมันต่างหาก แล้วถ้าเยติมีอยู่จริงล่ะ มันเป็นแค่สัตว์ประหลาดที่ดุร้ายอย่างที่บางตำนานเล่า หรือเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องผืนป่าและเทือกเขาอันศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ชาวเชอร์ปาเชื่อ ความจริงอาจจะอยู่ตรงกลาง หรืออาจจะซับซ้อนกว่านั้นมาก ถ้ามองจากมุมมองของผู้รอดชีวิต อย่างที่ชาวกาเชงเล่า พวกเขาเชื่อว่าเยติคือผู้ช่วยเหลือ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ทั่วไป ที่มาช่วยชีวิตพวกเขาในยามคับขัน นี่คือเรื่องราวของความหวังที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ความเชื่อนี้ไม่ได้มาจากการมองเห็นเพียงอย่างเดียว แต่มาจากประสบการณ์ตรงที่เปลี่ยนแปลงชีวิต และจากความเข้าใจในธรรมชาติที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคาดคิด มันสะท้อนให้เห็นว่าในบางครั้งการช่วยเหลือก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง และจากแหล่งที่เราไม่เคยคิดถึง เรื่องราวของเยติสอนอะไรเราได้บ้าง มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเยติมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เป็นเรื่องของการเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เรายังไม่รู้ ในความลึกลับของธรรมชาติ และในความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันยังสอนให้เราเห็นคุณค่าของความเชื่อท้องถิ่น ภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และความกล้าหาญที่จะสำรวจในสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีทางเป็นไปได้ เยติเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ไม่ถูกค้นพบ เป็นแรงบันดาลใจให้นักสำรวจไม่เคยหยุดที่จะออกเดินทาง และเป็นสิ่งเตือนใจว่าโลกของเรายังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายที่รอการค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่ง หรือแม้กระทั่งความลับที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราเอง ทุกการสำรวจคือการเรียนรู้ และทุกการเรียนรู้คือก้าวสำคัญสู่การเติบโต ท้ายที่สุดแล้ว เยติจะเป็นเพียงตำนาน หรือสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริง คำตอบอาจจะยังไม่ชัดเจนในตอนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เรื่องราวของเยติได้จุดประกายความฝัน แรงบันดาลใจ และความอยากรู้อยากเห็นในจิตใจของผู้คนทั่วโลกมานานหลายศตวรรษ และจะยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไป ถ้าคุณรู้สึกเหมือนผมที่อยากจะดำดิ่งลงไปในเรื่องราวแปลกๆ ลึกลับ และน่าทึ่งแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดไป subscribe ช่อง Liger Storytelling เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟัง และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเยตี หรือเรื่องราวลึกลับอื่น ๆ ที่อยากให้เราเล่า ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป